อ่าสวัสดีครับพบกับช่องวาดการ์ตูนกันเถอะนะครับ ตอนนี้ก็พบกับช่วงทำไปเรื่อยนะครับ วันนี้เรามาวาดรูปด้วยแพนเค้กกันนะครับ วาดยังไงก็อุปกรณ์ก็มีกระทะเทฟลอนนะครับแล้วก็ แป้งผสมที่แป้งที่ผสมไว้แล้วสำหรับทำแพนเค้ก แล้วคราวนี้ก็จะวาดแล้วนะครับเอารูปอะไรดี คิดอะไรไม่ออกนะครับก็จะวาด โดเรมอนก่อนละกัน วาดจมูกลงไปโอ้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 หก จมูกโดเรมอนหกไปเยอะมาก แล้วยังไงต่อ ร้อนนะครับร้อน ต่อไปก็ตานะครับ ตาโดเรมอน ตาดำปึ๊บโอ้ ตกลงไปเยอะมาก แล้วก็ตามด้วย หัวนะครับ โอ้ไม่รอดแน่เลย แล้วก็ปาก <coughs> คราวนี้ก็ปล่อยให้เส้นรอบๆมันแห้งก่อนนะครับ ไม่รู้ว่าทำไมมันเหลวจัง โอ้แม่เจ้าคราวนี้เรามาทำด้านข้างนะครับ ตรงที่เป็นสีฟ้าของโดเรมอนเราก็หยอดลงไป โอ้ชน ชนกล้องนะครับ น้องๆดูคลิปนี้น้องๆก็จะรู้นะครับว่า พี่ก็ <coughs> อันนี้เพิ่งหัดทำนะครับมันก็จะไม่ได้สวยมากไม่ได้อะไร ก็เหมือนกับน้องๆหัดวาดรูปนะครับ หัดวาดรูปแรกๆก็อาจจะยังไม่สวยเนาะแต่ถ้าทำบ่อยๆอาจจะดีขึ้น ไม่งั้นก็มารอดูนะครับว่า คลิปที่วาด รูปด้วยแพนเค้กในคลิปต่อๆไปจะสวยขึ้นหรือเปล่า อ่ะพอละ <coughs> คราวนี้ก็รอให้มันสุกนะครับ อาจจะเร่งไฟนิดนึง แพนเค้กสุกดูยังไง ให้ดูที่ขอบอ่าดูที่ เอาอะไรมาชี้ล่ะ ตะหลิวแล้วกัน ดูที่ตรงนี้นะครับ มันจะเป็นฟองๆแปลว่าเออมันสุกแล้วนะครับ ตรงนี้มันยังไม่ฟองแปลว่ามันยังไม่สุกดีนะครับ ก็รอไปก่อน แล้วตัวไหนที่เราใส่ลงไปก่อนนั้นแปลว่า มันจะดำกว่านะครับ ตัวที่ใส่ทีหลังมันก็จะออกขาวๆ เดี๋ยวเก็บตัวที่อยู่รอบๆก่อน ปุ๊บ เนี่ยครับ เอาไว้กินเล่นได้ตัวรอบๆ อ้าว พลิกด้านได้แล้ว ปุ๊บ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  จะเป็นยังไงเอ่ย Doraemon ได้อยู่นะ หน้าตาเป็น Doraemon ได้อยู่นะครับ เป็นไงบ้างนะครับ จากสอนวาดรูปการ์ตูนบนกระดาษ สอนไปสอนมาเริ่ม เริ่มสเปะสปะไปเรื่อยนะครับ มีนู่นมีนี่ให้ทำตลอดเวลา ก็ ถ้าอยากสนุกนะครับ นอกจากวาดบนกระดาษยังมีกิจกรรมอื่นๆให้ทำเยอะแยะเลยนะครับ ให้น้องๆลอง ไปศึกษาแล้วก็หัดทำกันดูเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ คงไม่มีอะไรมากนะครับ นอกจากจะไปขอ กิน Doraemon ตัวนี้นะครับ ถ้ายังไงก็ มาลองหัดทำ ด้วยกันนะครับ สำหรับ วาดรูปการ์ตูนบนแพนเค้กเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ ปิดไฟก่อน แล้วก็ ปิดคลิป